สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมี Sneak Preview รถยนต์รุ่นใหม่มานำเสนอนะครับ ที่เห็นอยู่ MG VS ครับ รถรุ่นนี้นะครับ เราวันนี้เรามาทำการ Sneak Preview กันก่อนเปิดตัวด้วยซ้ำราคาจำหน่ายยังไม่รู้ครับ รอลุ้น แปด สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันเปิดตัวพร้อมกับจะเป็นวันเปิดราคาจำหน่ายของเขานะครับ วันนี้ MG VS มากับสัดส่วนตัวรถที่อยู่ตรงกลางนะ ระหว่าง MG ZS กับ MG HS นะครับ ความยาวของตัวรถเนี่ย ถ้าถ้า ZS อยู่ สี่เมตรสาม ตัว VS อยู่ สี่เมตรสี่ ส่วน HS นะครับอยู่ สี่เมตรห้า รูปลักษณ์ภายนอกของตัว VS นะทันสมัยนะครับ ดูผิวเผินตอนแรกผมยังเข้าใจว่าเป็นรถไฟฟ้าซะด้วยซ้ำดูจากตัวของล้อแม็กลวดลายนะครับ ดูของในส่วนของกระจังหน้าที่ตีทึบ แต่จริงๆแล้ว ในส่วนของหน้ากระจังท่านผู้ชมถ้าดูอย่างละเอียดนะ มันจะมีการเจาะช่องลมเพื่อระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับ บอกนิดนึงว่า VS เนี่ยมากับขุมพลังไฮบริดครับท่านผู้ชมครับ เครื่องยนต์เดิม หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า ปรับลดลงมาเดิมเล็กน้อยนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นบล็อกของ ZS ครับ แต่ในกรณีที่อยู่ใน ZS หลายๆคนนะครับ จะบอกว่าความเร็วนั้นอืดนะครับ ช้ามากเครื่องยนต์มีขนาดเล็กเกินไป วันนี้ MG VS กลับมาพร้อมกับพ่วงระบบไฮบริด ซึ่งทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ระบบไฮบริดนั้นนะครับ รวมๆกันแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ตาม Eco Sticker ซึ่งในเรื่องของสมรรถนะขุมพลังไฮบริดและความประหยัดเนี่ย ผมจะทำการทดสอบนะครับแล้วนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ วันนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดของ VS กันนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง ท่านผู้ชมสังเกตนะ ตัวของโคมไฟทาง MG เขาใช้คำว่า Osmo แอล อี ดี นะครับ ก็เป็นรูปแบบคล้ายๆกับ Matrix แอล อี ดี เหมือนกัน มีความทันสมัยนะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น grille Matrix grille นะครับ มีการเจาะช่องลมที่ผมว่าเนี่ยเขาซ่อนเอาไว้ดูกลมกลืนนะ เหมือนจะแบบไม่มีช่องระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์เลยนะ แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของงานดีไซน์ สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ สีฟ้าที่เอามาตกแต่งในเรื่องของ grille หน้าแล้วก็กันชนนะ ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นยานยนต์ระบบไฮบริดนะครับ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ครั้งนี้มากับยางโยโกฮาม่านะครับ ไซส์ที่เขาติดมากับรถนั้น สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย อีกหนึ่งอย่างที่ MG ยังคงไว้อยู่นั่นก็คือหลังคาแก้ว panoramic sunroof ขนาดใหญ่ ZS เป็นยังไงตัวของ VS เป็นแบบเดียวกันนะครับ ก็อ่ะ สังเกตจากภาพรวมนะ มิติตัวรถไม่ได้ต่างกันมากอยู่ประมาณสัก สี่จุดสาม กับ สี่จุดสี่ นะครับมาเทียบกับ ZS นะ แต่ก็เล็กลงมากว่า เอช เอส เล็กน้อยนะครับไปดูมุมมองของด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ ท่านผู้ชมด้านหลังคุ้นตาไหมผมว่าคล้ายๆ ZS เหมือนกันนะครับ ก็ในเรื่องเส้นสายในเรื่องดีไซน์เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แน่นอนในเรื่องของตัวนี่สัญลักษณ์ที่บ่งบอกในเรื่องของความเป็นไฮบริดนะครับหรือว่า HEV รวมถึง iSmart ณวันนี้นี่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ แต่ในเรื่องของ Kick Sensor เนี่ย ตอนนี้นะครับทาง MG เซลประเทศไทยอุบไว้ก่อน รอลุ้นกันอีกทีว่าวันที่เปิดจำหน่ายจริงแล้วจะมีฟีเจอร์นี้ติดตั้งมาให้หรือไม่นะครับคุณผู้ชมฝาท้ายเนี่ยสวิตช์เปิดเนี่ยเราไม่ได้เห็นจากข้างนอกนะเขาซ่อนไว้อยู่ในโลโก้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ดึงออกมาแหมรอลุ้นนะวันเปิดตัวถ้ามี kick sensor มาให้เนี่ยแจ๋วเลย แบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมอยู่บริเวณนี้แล้วก็ระบายความร้อนเนี่ยเขาจะมีช่องลมจากบริเวณเบาะนั่งแถวสอง เพื่อส่งลมเย็นๆเนี่ยมาระบายความร้อนให้แบตเตอรี่อีกทีหนึ่งครับ มีตัวของชุดปะยางมาให้นะครับยางอะไหล่ไม่มีละเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเอาไปไว้แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับณวันนี้ในส่วนของชุดปะยางก็สะดวกสบายดีนะไม่ต้องแบบถอดล้อออกมาจากรถนะเอาตัวเนี้ยเข้าไปอุดเป็นลักษณะเหมือนกาวเข้าไปอุดรูรั่วครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ภายใน ว้าวอีกแล้ว เห็นแค่ตัวของจอนะครับ เหมือนกับรถหรูอยู่แบรนด์หนึ่งอ่ะผมเพิ่งไปทดสอบไม่นานซึ่งเป็นไฟฟ้าล้วนด้วยรุ่นนั้นอ่ะแต่ตอนเนี้ย MG เอาเข้ามาใช้แล้วแล้วดูนะ เป็นไง ทันสมัยอ่ะดูโลโก้ดูพวกกราฟิกที่ แสดงให้เห็นก่อนที่เราจะขับเคลื่อนรถไปนะครับทำดีเชียว แล้วก็โห เป็น touchpad ขนาดใหญ่นะ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับตัว touch screen ตรงนี้นะครับสวยงาม wireless charge มีมาแล้วนะ หัวเกียร์ก็ทำสวยงามดีนะครับ Curve Mode มีมาให้มีตัว Hill Descent Control มาให้นะครับโหมดการขับขี่กล้องสามร้อยหกสิบองศาเบรกมือนะครับรวมถึง Auto Brake Hold มีมาให้พร้อมเลย อ่าผมขอกดเล่นดูนะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับอ่า ส่วนโหมดการขับขี่ มีทั้ง Eco Sport Comfort นะครับมีสามรูปแบบด้วยกันนะครับ อ้าวเบาะนั่งเป็นไฟฟ้าแล้วครับท่านผู้ชมครับปรับได้หกทิศทางนะครับแต่ก็ไม่ได้มี memory นะครับในส่วนของผู้ขับขี่ ผู้โดยสารยังไม่มีไฟฟ้าครับ ผู้ขับขี่สบายอยู่คนเดียวเลย ด้านหลัง แอร์หลังมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ขนาดใหญ่นะเดี๋ยวผมลองมานั่งหลังดูว่าไอ้มิติตัวรถที่มันยาวกว่าของ ZS เนี่ยมันจะนั่งสบายขนาดไหนท่านผู้ชมไปดูครับ อืม เหลือเหลืออยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเป็นรถที่ ยังอยู่ในกลุ่มของ บี เอส ยู วี นะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ภายในดูสิครับ เหลือๆเลยเกือบคืบนะฮะเมื่อกี้ผมปรับเบาะนั่งของผู้ขับขี่ไว้นะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดก็เหลือประมาณนี้ เฮดรูมล่ะประมาณกำปั้นหนึ่งก็โอเคอ่ะข้างหลัง ใช้ได้ครับ นั่งสะดวกสบายดีตัวของพนักพิงเนี่ย ปรับระดับไม่ได้นะ ฝังคือ fix ไว้อยู่กับที่นะแต่ไอการองศาที่เขาลาดเทของพนักพิงก็เข้าท่าอยู่นะฮะนั่งสบายๆ เบาะนั่งนะครับก็พับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับท่านผู้ชม เผื่อแบบมีของอยากจะหยิบอะไรนะคนนั่งข้างหลังเปิดอะไรเข้าไปหยิบได้เลยและที่บอกว่าตัวระบายอากาศตัวระบายความร้อนของแบตเนี่ยนะครับ นี่เขาอยู่ด้านใต้เบาะนี้แหละซึ่ง มีเหมือนเป็น ร่องระบายความร้อนเนี่ยเป่าให้แบตเนี่ยไม่ร้อนมากนะถือเป็นการระบายความร้อนให้แบตไปได้ในตัวครับ เดี๋ยวกลับไปข้างหน้านิดนึงผมจะไล่หน้าจอให้ดูว่ามีอะไรบ้าง คุณผู้ชมครับขอซนต่ออีกนิดครับกุญแจอยู่กับตัวสตาร์ทเครื่องไว้เดี๋ยวลองดูนะว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกกล้องก่อนสามร้อยหกสิบองศา อ่าสวยงามนะเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ นี่ จะเลือกดูได้หลายมุมมองนะครับนอกจากนั้นเนี่ย สามมิติเราเลือกหมุนได้นะ แต่หน้าจอมัน delay ไปนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ต้องสร้างความคุ้นเคยเขาหน่อยนะครับ นี่ Tire Pressure โชว์อย่างนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของความสว่างในเรื่องของการปรับต่างๆนะครับเรามาเลือกปรับได้ set up ได้กับตัวตั้งค่าตรงนี้ อ่าท่านผู้ชมนอกเหนือจากนั้นนะครับ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้ Android Auto เชื่อมต่อได้นะครับ ท่านผู้ชมก็การ control นะนอกจากพวงมาลัยนะครับกับ touch screen ตรงนี้นะก็เราเลือก control ได้สองรูปแบบขับขี่อยู่ก็ control จากพวงมาลัยก็ได้หรือรถจอดสนิทก็ control จากตัว touchpad ก็ได้นะครับ ระบบความปลอดภัย MG ขึ้นชื่ออยู่แล้วไม่ค่อยกักเรื่องระบบความปลอดภัยเท่าไหร่เรียกว่าง่ายว่าจัดเต็มเลยนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้เพราะฉะนั้นไอ้พวกดึงกลับเข้ามาสู่กลางเลนหรือว่าเตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย เขาเหมือนเป็นแพ็คที่มันเสริมมากับตัวของ Adaptive Cruise Control มีมาให้แน่นอนนะครับทางสเปคผู้ผลิตแจ้งไว้แล้วนะครับเรียบร้อยรวมถึงระบบควบคุมการทรงตัวก็มีมาให้นะครับเสริมแรงเบรกอันเนี้ยผมชอบเพราะว่าน้ำหนักเบรกเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยในกรณีฉุกเฉินจริงๆเราไม่ต้องใช้น้ำหนักมากระบบมันเข้าไปเสริมแรงให้เองนะครับ Hill Descent เมื่อกี้แจ้งไปแล้วว่ามีนะฮะตัวนอกเหนือจากนั้น แน่นอนในส่วนของตัว iSmart คำสั่งเสียงต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย MG มีอะไรเนี่ย VS ก็ถูกจัดเต็มในเรื่องพวกนั้นเหมือนกันนะครับคำสั่งเสียงข่าวสารต่างๆ โหลดเพลงมาฟังนะครับ ก็มีมาให้ครบ น่าสนใจตรงที่ว่าราคาจำหน่ายของ VS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ผมคาดไว้ไม่น่าหลุด เก้าแสน นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้น เพราะว่า ZS เองก็ เจ็ดแสน กว่าเข้าไปละ เอช เอส ตัวเริ่มก็ทะลุล้านนะครับ ตรงนี้ต้องอยู่ตรงกลาง ซึ่งไม่น่าหลุด เก้าแสน แน่นอนก็ไปลุ้นกันอีกทีวันที่ แปด เดี๋ยวผมจะอัปเดตข่าวสารในเรื่องของราคาจำหน่าย รวมถึงตัวฟังก์ชันต่างๆที่นำเข้ามาจำหน่ายในไทยนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ MG VS นะครับ เอส ยู วี ป้ายแดงน้องใหม่จาก MG ครับ หลังจากเปิดราคาแล้ว ผมจะนำเรื่องราวของการทดสอบรถรุ่นนี้ มานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ